โอ้โห สุดยอดแล้วค่ะ ความแข็งแรง
น้ำหนักได้ผู้ใหญ่หนึ่งเด็กหนึ่งนะคะ
ค่ะ
หรือเด็กสองก็ได้ค่ะ เริ่มสั่นแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาตัดต้นไม้ไผ่กันนะคะ เพื่อที่จะไปทำสะพานนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศการตัดแล้วก็การทำสะพานกันนะคะ ไปกันเลย
นี่แม่เหมือนน้ำตกเลยอ่ะ
ใช่ เหมือน เหมือนเราเข้ามาในป่าลึกลับ
โอ้แม่ตรงนั้นเหมือนน้ำตกเลยอ่ะ ทุกคนค่ะสวยแม่ตรงนั้นเหมือนธรรมชาติสวยที่สุด ไปดูก่อนนะ ธรรมชาติค่ะ แม่ตรงนั้นมันเหมือนน้ำตกเลยอ่ะ
ค่ะ
สวยมาก
ต้นไผ่สูงมากเลยนะคะ
โอ้ยไม่จำเลย แล้วกำลังหักน้ำอยู่นะคะ จะเอาไปทำกินข้าว ถ้าจะเอาขึ้นข้างหลังรถ มันจะได้ไหมอะสะพานมันจะหักไหมอะ พ่อ แม่สะพานมันจะหักไหมอะ
ไม่หักหรอกค่อยๆไป
มันแข็งแรงไหมอะ
แข็งแรงสิคะ เขาทำทนทานแน่นหนาเลย
เขาเอาปูนใส่แน่นๆเหรอ ลูกของมัน
ลูกนกอะเหรอ
ใช่ มันน่ารัก น่าสงสาร
อ๋อ อังสารแบบไหน
น่าสงสารมากมาก
แต่เองก็จับ
รังนกบาน ข้างบนก็มี
รังนกเต็มต้นเลย
แม่และไข่ชมพู
นับนับซิว่ามีกี่รัง
ใส่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสองลัง
เยอะมาก
อุ้ยเจอผีเสื้อ
ทุกคนมองเห็นกี่ลังก็บอกมาได้นะคะในคอมเมนต์
นะ โอเค
เรานกมาเลยอ่ะ
มีผีเสื้อด้วยนี่ ผีเสื้อบิน
นั่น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 
ธรรมชาติสุดๆค่ะ
เจอผีเสื้อขาวค่ะ
ใช่
รังผึ้งเก่า
เจอตรงไหนคะ
ของใครก็ไม่รู้ว่า
มันคือรังผึ้งใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
อะของ
ค่ะ มันแห้งแล้วค่ะ
ของ ของใครก็ไม่รู้พ่อหนูเจอรังผึ้ง แม่แม่แต่มันไม่มีน้ำแล้วอะน้ำมันหมดแล้ว
มันเก่าแล้วไงมันนานละ
ใช่มันเน่าแล้วแล้วเขาก็เอามาทิ้ง
ใช่
แล้วหนูเห็นมีบ้านคนเลยอ่ะ เฮ้ยผีเสื้อสวยสวย
ไม่มี มีแต่ป่า
แกะดู นี่จะมาเนี่ย ที่รู้ทางค่ะอันนี้จะเป็นห้องน้ำคนเนี่ย
ค่ะ ใช่
เนี่ยมันเก่าแล้วเนี่ย
เจ้าของเขาไม่อยู่แล้ว
ใช่ จะเอามันพังแล้ว แล้วก็ไม่ต้องห้องอะไรนะ
นี่เขาว่ากันจะติดไฟ
เห็นมีเลย
เดี๋ยวมันจะติดมันโดนความร้อน
ถ้า
อุดมสมบูรณ์ดีแน่เลยแม่
รถตาตกน้ำตาดุเลยนะ
ดุสิคะ
ไม่มีใครมารบกวนมันมันก็เลยมีรังนกเยอะ
และเราก็จมน้ำด้วยขึ้นไม่ได้นะ
แล้วหนูว่ายน้ำเป็นไหมคะ
ไม่เป็น
น่าสงสารจัง แล้วถ้าหนูตกน้ำหนูจะทำไงคะ
ตาย
ไม่ว่ายน้ำเหรอ
จะเข้าไป
ว่ายไม่เป็น
เหรอ
ใช่
ไม่ได้
อ๋อ แล้วหนู หนูกลัวไหม
กลัว
กลัวตกน้ำไหมคะ
กลัว
อ๋อ
หนูเห็นในติ๊กต็อกแล้วหนูก็กลัวเลยหนูไม่ยอมลงเลย
ไม่ยอมลงน้ำเลยใช่ไหม นี่รังนกบานเลยค่ะ
แม่สีสีชมพูเหรอแม่
นี่
โอ้โห มาเลย
เห็นไหมบานเลย
เฮ้ยมีนกเกาะรังนกด้วย
เยอะเลย นี่นะคะ เราก็ได้นำไม้ไผ่มาทำสะพานข้าม บ่อน้ำนะคะ อันเก่าเริ่มผุแล้วนะคะ แล้วก็เอาอันใหม่มาใส่ ทำใหม่นะคะ อันเก่าเดินข้ามทีก็เสียวทีนะคะ เสียวตกน้ำค่ะทุกคน นี่นะคะคือสะพานที่เราได้ทำเสร็จนะคะทุกคน สวยไหมคะ
พี่ต้องไปรับเอง
ไม่เป็นไร
นะจ๊ะ
ไป
นั่นนั่น
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
สนุกไหมล่ะ
สะพานมิตรภาพเนี่ยทำไว้เนี่ย
โอ้โห มีเสียงด้วย
เสียงไม้มันกระทบกัน
รับน้ำหนักได้สองคน
โอ้โห ให้พี่พาเดินนะคะ
แม่สะพานแม่สะพานมันสวยมาก
สวยไหมคะ
ทำเองเลยนะคะ
สะพานมิตรภาพนะคะเนี่ย
สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย